สิ่งที่มันไปเห็นมาได้ยินมา พอมันเข้ามา จิตถึงเกิดความปั่นป่วนขึ้น ก็เกิดความทุกข์ พอมันเข้าไปยึดมั่น ยึดมั่นมา จิตก็เลยเกิดความปั่นป่วน ทำไมถึงเกิดความปั่นป่วนตัวนี้ขึ้น ก็เพราะอัตตา เขา เรา มีเรา มีเขา เขาทำเรา เขาลักของเรา เขาทำไม่ดีกับเรา ความเห็นของจิตอะ มีเรา มีเขา พอความเห็นตัวนี้ปรากฏอยู่ในจิตเนี่ย มีเขามีเราเนี่ย มันก็เลยเกิดความปั่นป่วนขึ้น ความพอใจ ความไม่พอใจปรากฏ ทีนี้ก็เกิดอาการ เกิดอาการทุกข์ขึ้น เกิดอาการความไม่สบายใจขึ้น แน่นนะ แต่เมื่อไหร่ถ้าเรามีสติมีปัญญา มองให้เห็นว่าเราไม่มี อาการนี้ เวทนานี้ มันกลับหายไป มันหายไปเพราะอะไร เพราะความเห็นของจิต ความเห็นของจิตเนี่ย ไม่มีตัวตน ปรากฏขึ้นที่จิต เพราะตัวเองไม่มี บุคคลอื่นก็ไม่มี สิ่งที่กระทบกระทั่งกันก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับ ไม่มีตัวตน จิตก็เลยไม่ทุกข์ จิตก็เลยดับทุกข์ลงไป เนี่ย ขบวนการที่ทำให้เกิดเวทนาในจิต สุขก็ตาม ทุกข์ก็ตาม เพราะความเห็นของจิตมีอัตตา มีตัวตนสัตว์บุคคล แต่ถ้าเราแก้เข้าไปในความเป็นอัตตา เป็นตัวตนสัตว์บุคคล ไม่มี ความเห็นเกิดขึ้นในจิตเนี่ย ว่าตัวเองไม่มีอยู่ในจิต ไม่มีตัวตน พอใจ ไม่พอใจ ก็ถูกดับลงไป อาการที่ว่าเป็นเวทนาสุข หรือพอใจเปรมปรีขึ้น หรือทุกข์ ปรากฏขึ้นที่จิต มันก็เลยหาย นั่นแหละอาการ จิตก็เลยไม่มีอาการนี้ปรากฏขึ้น ไม่ปั่นป่วนขึ้น เพราะจิตเกิดความเห็นขึ้นภายในตัวเอง ว่าตัวเองไม่มี นั่นแหละก็แสดงว่าตัวปัญหาที่ทำให้สิ่งเหล่านี้เกิด คืออุปาทาน ยึดมั่น ถือมั่น ว่าตัวเองมี ว่าตัวเองมีเป็นตัวตนอยู่ แต่เมื่อถ้าเราพิจารณาให้เห็นจิต ให้จิตเห็นตัวเองไม่มีอยู่เลย เป็นของว่าง เป็นของว่างเปล่า เป็นสมมติปรากฏเกิดขึ้นแล้วก็ดับ ความเห็นเกิดขึ้นภายในจิตนะ จิตจะเบาทันที ปล่อยวางทันที สุขทุกข์ไม่ปรากฏ พอสุขทุกข์ ความเห็นของจิตก็เห็นสุขทุกข์เหล่านี้ อาการเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วดับ ไม่มีตัวตนนะ นั่นแหละ ทีนี้เรารู้แล้วว่าตัวปัญหาของสิ่งเหล่านี้ก็คืออุปาทาน ความยึด ความเห็นภายในจิตเนี่ย ว่าตัวเองมีอยู่ เป็นอยู่ ทีนี้เราไม่ต้องไปตามแก้อะไรเลย ไม่ต้องไปวิ่งตามสังขาร เพราะต้นเป็นเหตุก็คือจิต ที่มีความเห็น ความขัดข้องอยู่ในจิตว่ามีตัวตนสัตว์บุคคล ฉะนั้นสติปัญญาจึงต้องเข้ามาวางไว้ที่จิต เพื่อจะแก้ไขปัญหาของจิต เพื่อจะให้จิตเห็นความเป็นดั้งเดิมตัวเอง ความเป็นตัวตนไม่มีอยู่แล้ว ไม่มีอยู่เลยตั้งแต่แรก เอาอยู่แค่เนี้ย สังขารไม่เกี่ยวเลยเนี่ย เห็นไหม มันไม่เกี่ยวกันเลย สังขารที่มันเกิดขึ้นปรุงแต่งไปเรื่อยเปื่อยเนี่ย พาให้เราทุกข์เนี่ย เพราะว่าจิตขัดข้องอยู่ในความเป็นอัตตาตัวตน ความเห็นภายในจิตมีตัวตนสัตว์บุคคล เป็นเราเขาสัตว์บุคคลนะ แต่ถ้าตัวนี้ไม่มี สังขารมันจะเอาอะไรมาปรุงแต่ง มันจะเอาเชื้ออะไรที่มาปรุงแต่ง ว่าคนนั้นทำเรา ว่าคนนี้ทำเรา ว่าคนนั้นรักใคร่กัน ว่าคนนี้เป็นห่วงกันอะไรต่างๆ ลูกมี ผัวมี ญาติมี แต่ถ้าจิตเห็นความไม่เป็นตัวตนสัตว์บุคคลปึ๊บลงไป ลูกก็ตาม ผัวก็ตาม ญาติก็ตาม เป็นแค่สมมุติปรากฏขึ้นและก็ดับ เป็นปรากฏการณ์อยู่แค่นี้ในสมมุติ จิตจะเอาอะไรมาเป็นทุกข์ ฉะนั้นตัวปัญหาของมันก็คือจิต ยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตนสัตว์บุคคล เนี่ยปัญหาเดียวเลย ไม่ต้องไปตามแก้อะไร สังโยชน์อะไรนะต่างๆนะไม่ต้องไป เนี่ยสังโยชน์ติดอยู่ที่จิต ขัดข้องอยู่ที่จิต ในความเป็นอัตตาเป็นตัวตนสัตว์บุคคล จิตสะอาดเมื่อไหร่ จิตหลุดออกความเป็นสมมติเมื่อไหร่ จิตก็คือหลุดพ้น เนี่ยปัญหาของมัน ทำไมครูบาอาจารย์พาให้พิจารณาตั้งแต่แรก ก็เพราะว่าตั้งแต่แรกเราติดอยู่ในความเป็นตัวตน ในความเป็นคนเนี่ย ที่มีร่างกายอยู่เนี่ย จึงต้องทำสิ่งนี้ให้แจ่มแจ้งขึ้น พอทำสิ่งนี้ให้แจ่มแจ้งขึ้น ถึงเห็นจิต เห็นความขัดข้องที่จิต ทำไมไม่มาตั้งแต่แรก ก็เพราะว่ามันมีความเป็นตัวตนอยู่กับกายนี้ เป็นตัวของมันอยู่ จึงต้องทำลายตัวนี้ให้ออก ถึงเห็นว่ากายนี้แตก แต่ตัวเองไม่แตก นั่นน่ะ มันจึงเป็นขั้นตอนมา จึงต้องทำสมาธิ จึงต้องทำฌาน จึงต้องทำสติ ฝึกสติ เพื่อจะให้สิ่งนี้มันมีอยู่ที่จิต ทำให้จิตเนี้ยมีคุณสมบัตินี้มีให้เกิดขึ้น เพื่อจะให้วางสติปัญญาเนี่ยถูกที่นี่ รู้จักทางดำเนิน พอรู้จักทางดำเนิน เราก็รู้ว่าเราจะแก้อะไรกับจิต เราจะทำให้จิตนี้รู้อะไร ทำให้จิตนี้ปล่อยวางอะไร มันจึงต้องมาเป็นอย่างเงี้ย
เพราะว่าที่จริงอาจารย์พูดเรื่องเนี้ย แก้อัตตาเนี่ย
ใช่
ตั้งแต่แรกเลย
ตั้งแต่แรกเลย
ที่บันทึกตั้งแต่แรกเลย แต่มันไม่เห็นไอ้ตัวนี้
ก็เพราะว่ามันยังยึดความเป็นอัตตานั้นแน่นอยู่ เป็นตัวตนตัวเองน่ะแน่นอยู่ เมื่อมันเห็นสิ่งเนี้ยไม่ใช่ มันถึงจะค่อยๆเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์พูดมาตั้งแต่แรก
พอมาถึงจุดตรงเนี้ยณวันเนี้ย พอไปฟังอันแรก ก็เข้าใจเลยว่า อ๋อ ที่พูดมาตั้งแต่แรกเนี่ย
คืออันนี้
คืออันนี้ คือพอมาฟังตอนเนี้ย ไปฟังอันนั้นน่ะ อันเก่าอ่ะ มันเข้ามาถึงตรงนี้เลย แต่ตอนนั้นน่ะ
ไม่เข้าใจ
ไม่ มัน
ตอนนั้นจะไม่เข้าใจในจุดนี้
ไม่เข้าใจ คือเข้าใจไปอย่างนั้นแหละที่แบบคิดนึกเอา ว่ายังไง คือมันไม่เห็นตัวนั้น ไม่เห็นตัวที่เห็นตอนนี้
ใช่ ในขณะนี้
ค่ะ
ที่มันเห็นกันอยู่ นั่นแหละ อาจารย์พยายามที่จะบอกว่าปัญหาของจิตคืออะไร
ค่ะ
ไม่ใช่สังขาร
ก็ฟังไปอย่างนั้น มันไม่ถึง
พอมาเข้าใจแล้วถึงเข้าใจว่า สิ่งที่อาจารย์บอกมาเนี่ยให้แก้อะไร
ค่ะ
รู้อะไร แต่ตอนนั้นฟังเข้าใจไหมเข้าใจ
เข้าใจ แต่เข้าใจอีก
ได้ก็เบิกบานด้วย ได้ก็เห็นด้วย
ค่ะ
แต่การเห็นตรงนั้นน่ะ มันยังเป็นแบบ คำอยู่ ดุ้มดุ้มดอนดอนอยู่
ค่ะ
แต่มันเหมือนเห็นจริง แต่พอมันมาเห็นจิตจริงๆ เข้าไปจริงๆแล้วเนี่ย มันถึงรู้ว่าปัญหาของมันคืออะไร มันจะต้องแจ่มแจ้งมาเรื่อยๆ เพราะนั้นน่ะเป็นอย่างนี้ละมา จนมันจะเข้ามาถึงที่มันจะเข้ามาล้างกันจริงๆอ่ะ คืออันนี้ ฉะนั้น ทีนี้สติปัญญาของเราเนี่ย เมื่อเรารู้ ว่าปัญหาของมันคืออะไร เราจึง จะวางสติปัญญาที่เรามีอยู่ วางไว้ตรงไหน วางให้ถูกที่ถูกทาง
วางตรงที่ความรู้สึกที่เป็นเรา
นั่นแหละ เราถึงจะวางถูก พอวางถูกเนี่ย มันจะไม่ฟุ้งซ่าน มันจะมีแต่จะรู้จะเห็นกัน จะปลดกัน จะปล่อยกัน โดยที่มันไม่มีกาล ไม่มีเวลาเลยทีนี้
พอมันแวบไปเราก็พยายามดึงกลับมาวางอยู่ตรงนี้
มาวางให้ถูก แต่ถ้าวิ่งตามสังขาร ตามแก้สังขารเมื่อไหร่ ไปทั้งวัน ไอ้จิตนี้ไม่ได้รับความสุข ไม่ได้รับการปล่อยวาง เพราะมันไม่เห็น แต่ถ้าเข้ามาวางจิตไว้ วางสติไว้ที่จิต ปัญหาของจิต แก้ปัญหาของจิต อันนี้จะรู้จะเห็น จะหลุด จะแก้ปัญหา เนี่ย ตรงเนี้ย ฉะนั้นจึงไม่ใช่ตามแก้สังขาร
แต่ก็ไม่แน่ อาจจะตอนนี้อาจจะคิดว่าวางถูกที่และถูกจิตและ
ก็
แต่พอต่อไป <laughs> ก็อาจจะ อ๋อ ไอ้ที่ถูกนี่มัน
มันไม่ใช่ตัวนั้น
มันไม่ใช่ตัวนี้มันมีอีก
มันตัวนี้ นั่นน่ะ เพราะมันจะเป็นอย่างแค่นี้ คือมันจะเหมือนปลาติดด่างอ่ะ พอมันพ้นจากตัวนี้มันก็ไปติดอีกตัวหนึ่ง โดยที่มันไม่รู้ตัว พอมันรู้ตัวมันดิ้นไปไม่ได้แล้ว พอมากดตัวนี้ไปจนปลดไปจนหมด ไอ้สิ่งที่มันติดอยู่ข้องอยู่นี่
มันมีอยู่การหนึ่งที่อาจารย์เคยพูดถึง พอให้กลับมาดูตัวเอง มันก็เหมือนมันเลยตัวเองไปอีก
ใช่
มันเลยตัวเอง พอมาฟัง
ไอ้ตัวที่กลับมาดูตัวเองเนี่ย กลับมันไม่ดูตัวเอง
กลับไปเลย
มันกลับเลยตัวเองไป มันไม่เข้าใจ จริงๆ เนี่ย มันไม่ได้ไปหาอะไรเลย
แต่ก่อน
ตัวเองอยู่ที่ไหน
มันเลยตัวเอง มันเลยไปยังไงนะ <laughs>
พอถอยออกมา เอ้า มันไปนู่น นั่นแหละ
เอาตัวเองไปหาอีก
นั่นแหละ
เพราะว่าถ้ามันเลยตัวเองไปเนี่ย มันไม่สงบ
ใช่ มันไม่สงบ แล้วมันก็ไม่แจ่มแจ้งด้วยตัวของมันด้วย มันจะฟุ้งซ่าน เอ๊ะ ก็ทำเหมือนเก่า ทำไมมันไม่สงบ ทำไมไม่ปล่อยวางได้ มันจะเป็นอย่างนั้น เพราะมันเลยตัวเองไป ถ้ามันไม่เลยตัวเองเนี่ย มันจะเห็นปัญหาของมัน
จริงๆ ก็มันไม่ต้องไปเดินหน้า ไม่ต้องไปถอยหลัง
ใช่ ไม่ต้องเดินหน้าถอยหลัง
ตรงตอนเนี้ยมันเห็นเลย อ๋อ ตรงนี้
เนี่ยแหละ แต่ก็หลอกตัวเองได้เหมือนกัน
ใช่ เพราะว่าเวลาเราเดินหน้าหรือถอยหลังเราไม่รู้ ก็จะรู้
นั่นแหละ
ตอนที่มันเดินหน้าหรือถอยหลังอะ มันไม่รู้ไง
มันเอาตัว
มันหลงตัวเอง นั่นแหละ มันเหมือนว่ามันดู มันกลับว่ามันคิดว่ามันดูตัวเอง แต่มันไม่ได้ดูตัวเองทีนี้ มันก็เลยฟุ้งซ่าน มันก็เลยไม่เห็นปัญหา ที่จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้ไปหา ขอให้รู้ตัวเองอยู่ ทีนี้ เราจะแก้ปัญหาอะไรกับจิตตรงนี้ทีนี้ เท่านั้นเอง ถ้าเราแก้ตรงนี้ได้ ระวางสติปัญญาของเราไว้ถูกทางถูกที่มันนะ นั่นแหละ มันถึงจะเร็วขึ้น นะ จึงต้องอาศัยความสงบด้วย เพราะว่าจิตไม่มีอยู่แล้วตั้งแต่แรก ความเป็นเราน่ะ ไม่มีอยู่แล้วตั้งแต่แรกในจิต พอธรรมชาติที่ถูกแก้ตัวเองจบเนี่ย มันจะจบเลย ไอ้ธรรมชาติตัวเนี้ย ไอ้ธรรมชาติที่จิตที่เป็นอยู่เนี่ย มันก็ ดับลงไป ดับในความเป็นสัตว์บุคคลนี้นะ ธรรมชาติอันนี้ มันจะไม่ก่อตัวกันขึ้นอีก เพราะมันไม่มี มันไม่ได้พ้นความเป็นสมมุติไป นั่นแหละ แล้วมันจะไปถามใคร ถ้ามันไปถึงจริงๆน่ะ มันจะไปถามใคร
ก็เชื่อว่าถ้าถึงตอนนั้นเราต้องรู้ชัด
ชัด
เพราะว่าตอนเนี้ยที่เรามีอยู่เนี่ย เรารู้ชัด รู้ชัดว่ามี
ถ้าฟังอาจารย์เข้าใจแล้วนะ มันจะไม่หลง มันจะไม่หลงว่าตัวเองหมด หมดก็คือหมด สิ้นสุดก็คือสิ้นสุด เมื่อมันไปถึง
เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยรู้ชัดว่ามีอยู่
นั่นแหละ เหลือมากเหลือน้อยก็มีอยู่แค่นี้แหละ เราจะทำยังไงถึงจะชำระมันได้ล่ะ ก็ความเพียร และก็ความรู้ที่เราฝึกมา สติปัญญาที่เราเรียนมา ที่เราจะเข้าไปแก้อะไรกับจิต นั่นน่ะ ก็มันเหลืออยู่แค่เนี้ย เนี่ย ความเป็นสมมตินะมันหมดไปนะ แล้วมันจะมีอะไรอีกล่ะ ก็เพียรอยู่แค่นี้เองอ่ะ เพียรอยู่แค่เนี้ย หมดก็รู้ว่าหมด สิ้นสุดก็รู้ว่าสิ้นสุด ไม่มาเกิดอีกก็รู้ว่าไม่มาเกิดอีก ไม่ได้เอาอะไรมาเทียบเคียง ไม่ได้มาส่องดูใจว่าตัวเอง ไม่ทุกข์กับสิ่งนั้นแล้วนะ ไม่เอาอันนี้นะ มาเอามาหลอกมาล่อว่ามันจะไปไหม มันจะเป็นไหม ไม่ หมดคือหมด
เรามีหรือไม่มี
มันมีไม่มีแค่นี้เอง มันเป็นอยู่แค่นี้แหละ ว่างั้นนะ นั่นแหละ แค่ปัญหาของจิตมันมีอยู่แค่นี้แหละ